ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันอังคารกับมุมมอง ของทั้งสองท่านนะครับ คือเรื่องไทยกัมพูชาเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องใหญ่ แล้ววันนี้ก็เอาขึ้นศาลโลก แล้วเกมในการไปสู้ศาลโลกเนี่ยผลสรุปจะเป็นยังไง เพราะมันจะมีเรื่องที่ซ้อนกันอยู่คือกรรมการมรดกโลก ที่เลื่อนไม่เลื่อน จะยกเลิกไม่ยกเลิก และที่ศาลโลกสู้ชนะหรือไม่ชนะ จะอยู่ในเขตอำนาจศาลหรือไม่อยู่ในเขตอำนาจศาล
คือจริงๆแล้วนะครับ
ครับ
เราจะดูว่าไอ้กระบวนการที่เอาไปขึ้นศาลโลกเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าวันนี้เราเต็มใจจะให้ 4.6 รัฐบาลก็พูดไม่ได้
ครับ พูดไม่ได้ใช่ครับ
ก็อาศัยปากเขานะครับ ถ้าวันนี้ได้ 4.6 มรดกเลิกเกิดแน่นอน
ครับ
นี่คือผมมองนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าวันนี้ผมเป็นรัฐบาลผมบอกยกให้เขาไปเถอะ
มันทำไม่ได้
มันก็ทำไม่ได้ไงฮะ
ทำไม่ได้
ก็โอเคคุณก็ตั้งมาก็แล้วกันเขาเดี๋ยวเขาก็จะฝรั่งเขาจะอธิบายโอ้เป็นยังไง
ครับ
ก็ใช้หลักเดิมนะผมพยากรณ์ต่อไปข้างหน้ากันเลยกันว่า
ครับ
เขาก็คงใช้หลักเดิมว่า ประเทศไทยเนี่ย ตั้งแต่ตัดสินจาก05มาจนถึงวันนี้ คุณก็ไม่เคยไปหวงไปกันอะไรเลย 4.6 นะเขาก็สร้างหมู่บ้านขึ้นมา ก็โอเคก็ถึงวันนี้ถือว่าเป็นบริเวณนั้นก็แล้วกัน
อืม
เพราะว่ามันจะอธิบายยังไงฮะ
ครับ
คือยังไงก็ตามต้องการคณะกรรมการมรดกโลกต้องมีที่ยืน มีกิจกรรมมันจะได้ต่อได้ไงฮะ
ครับ
มันก็ไม่มีที่ยืนได้ไปจะต่อได้ยังไง
ก็คือจริงๆแล้วไปศาลโลกเนี่ยพิธีกรรมคือจะยก 4.6 ให้เขมร
ก็ได้แค่นั้นนะครับ
ผมว่างี้นะฮะ
ฟันธงงี้เลยครับ ครับ
ที่เมื่อกี้อาจารย์พูดขึ้นมานี่ ก็คือตรงกับที่ผมพูดเมื่อกี้ว่า
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันตั้งแต่ เขมรเนี่ยมันทำสงครามกันเอง แล้วมันก็ไปไปมามามันก็ใช้ที่อยู่ตรงนี้
ครับ
ตอนนี้ไอ้การที่ยกมาเป็นประเด็นเนี่ย ผมว่ามันเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ล้วนๆ
แล้วมันมีข้อสังเกตอีกอันหนึ่งว่า กรณีนี้ไทยตั้งทนายเร็วมากเลย คือตั้งทันทีทันใดพอบอกไปศาลโลกตั้งเสร็จเลย
ตั้งเสร็จเลย
และไปตั้งฝรั่งเศสด้วย ซึ่งเป็นคู่กรณีกับเรา
ใช่
แล้ววันนี้ก็มีประเด็นที่ คุณวีรชัยพลาไสยแล้วก็ที่ปรึกษาออสเตรเลียเนี่ย ก็ได้พูดถึงประเด็นการต่อสู้ที่ชัดเจนว่าอยู่นอกเขตอำนาจศาลหมดเวลาแล้วต่างๆ แต่ก็มีข่าวจากต่างประเทศซ้อนเข้ามาอีก3เรื่องนะครับ ว่าเป็นเรื่องแปลกที่ว่าคณะต่อสู้ของไทยเนี่ย
ครับ
หัวหน้าชุด ที่ปรึกษาเนี่ยบอกว่าไม่อยู่ในเขตมาศาลแล้ว แล้วก็ไม่ควรไปยุ่งแล้วเพราะไทยปฏิบัติครบถ้วนหมดแล้ว แล้วศาลก็ไม่มีอำนาจในการตัดสินแล้วแต่หัวหน้าชุดไทยเนี่ยเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ หัวหน้าชุดไทยเนี่ยบอกว่าศาลโลกมีอำนาจ ในการตัดสินคดีสืบเนื่อง ศาลโลกเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการได้เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไทยกับกัมพูชาเนี่ยยังมีข้อตกลงกันอยู่ตาม MU43 แล้วก็จะมีการให้ผู้สังเกตการอินโดนีเซียเนี่ย เข้ามาอยู่ในกระบวนการนี้ด้วย นักข่าวต่างชาติเขาสงสัยว่าเอ๊ะคณะชุดเนี่ยที่ไปด้วยกันเนี่ยทำไมความเห็นไม่เหมือนกัน แล้วหัวหน้าชุดที่ไปบอกว่า ศาลโลกยังมีอำนาจในการพิจารณาเนี่ย มันทำไมไม่สอดคล้องกับที่ที่ปรึกษาออสเตรเลียเขา สรุปประเด็นให้ ตรงนี้ท่าน
ผมว่าเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
มันจะต้อง จบกันที่ ทุกคนเนี่ย
ครับ
แบ่งผลประโยชน์ลงตัว นะฮะจริงๆเรามองลึกไหมฮะว่า อาจารย์
ครับ
ได้เลิกได้เห็นไหมว่า
ครับ
เวลาที่เขาไปขึ้นศาลในเที่ยวนี้ ศาลก็บอกว่า จะต้องเอาเรื่องเก่า
ครับ
เข้ามาพิจารณาใหม่ ให้เป็นเรื่องเก่าที่มันพิจารณาไปแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าศาลจะตัดสินก็บอกเรื่องที่พิจารณา เมื่อคราวปี
ครับ
2500 นั่นน่ะ
ครับ
มันจบไปแล้ว ทุกอย่างเนี่ยต้องทำไปตาม ศาลโลกที่ได้ตัดสินใจตอนนั้น
ครับ
ลงไปแล้วเขมรจึงจะต้อง ยอมรับ นะเนื่องจากเขมรเนี่ยไทยก็ต้องยกตัวอย่างว่า เนื่องจากที่มามีปัญหาเนี่ย จะเป็นคนรุ่นใหม่แบบฮุนเซนก็จริงอยู่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสงครามโลกที่เกิดจากประเทศคุณ นะแล้วคุณก็อพยพมาอยู่ในประเทศไทย
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยศาลโลกจึงต้องยืนเหมือนเดิมแต่ศาลโลกกลับไม่พูดอย่างนั้น
ครับ ครับ
ก็ต้องกลับว่า สมควรที่จะเอาเรื่องกลับมาพิจารณาใหม่
ครับ
ตามที่ได้พูดแต่ คนไทยก็ไม่เห็นแย้งไปล่ะ ว่า จะต้องเอาเรื่องเก่าเนี่ยเข้ามาพูดแล้วก็เอาแผนที่เดิมอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับคือตอนนี้มันกลายเป็นว่าคุณวีระชัยเนี่ยแกโดนย้าย สมัยรัฐบาลของ ไทยรักไทยพลังประชาชน
ครับ ครับ
ตอนนั้นแกเป็นอธิบดีกรมสนธิสัญญา
ครับ
แล้วก็เป็นคนยกประเด็นในการค้านว่ากัมพูชาขึ้นทะเบียนฝ่ายเดียวไม่ได้ แล้วมีนักการเมืองไปกดดันและทางคุณวีระชัยก็ไม่ยอมสุดท้ายโดนย้าย
ครับ
ปัจจุบันอยู่ที่เป็นเอกอัครราชทูต
ท่านรัฐมนตรี
ครับตอนนี้ไปอยู่ที่กรุงเฮก
ครับ
ฮะ
เป็นเอกอัครราชทูตที่กรุงเฮก ซึ่งการเปิดประเด็นมาคุณวีระชัยเปิดประเด็นมาตรงกับที่พี่น้องประชาชนเข้าใจหมดเลย แล้วก็ที่ปรึกษาของออสเตรเลียที่อยู่ในคณะด้วยก็ยืนยันตรงกันหมดเลยเหมือนกัน
ใช่ฮะ
แต่ข่าวที่มันซ้อนเข้ามาตรงนี้แหละที่จะเรียนถามท่านว่ามันมีประเด็นที่หัวหน้าชุดของไทยเนี่ย ขณะที่ที่ปรึกษากฎหมายบอกว่ามันไม่อยู่ในเขตอำนาจศาลแล้วถ้าเป็นคดีใหม่ก็ฟ้องไม่ได้เป็นมูลเหตุเดิมถ้าจะตีความก็เลยอายุแล้ว แต่หัวหน้าชุดนี่บอกว่ามันเป็นเรื่องสืบเนื่องที่ศาลสามารถดำเนินการได้ ตรงนี้เลยกลายเป็นประเด็นครับ
คือ ผมอธิบาย
ครับ
ภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือไอ้คำพิพากษาปี
ครับเชิญครับ
05 เนี่ย
ครับ
มันยังไม่เคยมีการอธิบาย ว่ามันหมายความว่ายังไง
ครับ
ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาส
ให้ความรู้พี่น้องประชาชน
ให้ศาลเนี่ย
ครับ
ออกมานั่งและอธิบายอีกทีนี้
อืม
เราเถียงกันว่าไอ้ 4.6 เนี่ยไม่อยู่
ครับ
แต่เขาก็ถ้าจะฟังดีๆนะเขาก็ท้าความไปว่าตอนนั้นมันมีการอ้างไอ้แผนที่
ครับ
200,000 นี่แหละ
ครับ
ใช่
นะแต่บังเอิญก็มีปัญหาเทคนิคนิดนึง
ครับ
ก็เลยไม่พูดเรื่อง 200,000 ก็แล้วกัน ก็ตอนทีนี้ก็เหลือประเด็นว่าไอ้ถ้าพูดถึง
ครับ
200,000 เนี่ย มันก็จะมี 4.6 อยู่ด้วย
ถูกต้อง
นะฮะมันก็จะมีแนวที่จะเกิดขึ้นตามระวางแผนที่ไอ้ 200,000 นั้นด้วย
ครับ
ก็เลยเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เราตั้งข้อสันนิษฐานว่าจะยกให้เขา
ใช่
ก็ไม่มีคนมารับรอง
<laughs> เออ
ก็เลยเอาขึ้นมาซะเลย
เออ
แล้วก็มาว่าท่านอธิบายหน่อยที่ว่าไอ้ 2,500 เนี่ยมันรวมตรงนี้ด้วยไหม
ก็แสดงว่าที่ท่านสวบอกก็คือจริงๆเราไม่ต้องไปก็ได้
ครับ
แต่ไปเพื่อจะไปรับรองว่าให้เขามีอำนาจ
เอาไปรับรอง ว่าเขาจะว่า
เอาละ
มานั่งคุยกันแต่จริงๆคือรับรองให้กระบวนการมันสมบูรณ์ไง
เออ ครับ
ไอ้ระหว่างประเทศนี้ผมมีอธิปไตยของผม
ครับ
ก็โอเคคุณตัดสินแล้วก็แล้วไปผมจะปฏิบัติก็ปฏิบัติ
ครับ
ไม่ปฏิบัติก็ไม่ปฏิบัติก็จบ
ใช่ใช่ครับ
คือผมมองว่า ระหว่าง ไอ้คดีความในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มันมีอายุความ แต่ ศาลโลกเนี่ย มีอายุความไม่ได้
คือในธรรมนูญศาลโลกมันจะมีอยู่สองประเด็นคล้ายๆกฎหมายภายในประเทศเลย ว่าถ้าจะมีการตีความอะไรเนี่ยต้องทำภายใน6 เดือน และถ้าจะมีการคัดค้านอะไรก็ตามเนี่ยต้องดำเนินการภายใน10 ปี
ฮะ
ซึ่งเรื่องนี้อิหร่านก็เคยเจอเคสนี้แล้วอิหร่านก็โต้แย้งจน
แต่
ชนะว่ามันเลยอายุความ10 ปีแล้วมาดำเนินการอะไรไม่ได้ครับ
คือวันนี้มันอย่างนี้ไงฮะ มันตีความก็ไม่ได้
ครับ
ใช่ไหม
มันเลยหมดแล้ว40 กว่าปีครับ
แล้วก็จะโต้แย้งก็ไม่ได้
ครับใช่ครับ
ก็ผมให้อธิบาย
คือ
<laughs> ผมไม่ได้ตีความผมกำลังบอกให้อธิบายผมฟังหน่อย
<laughs> นี่ไงนี่ไง เออเออ เออ
จริง
เพราะผมทะเลาะกันอยู่
คือเวลานี้นะฮะคือผมเรียนอย่างนี้นะฮะว่า
เออ ครับ คือออกไปอีกเรื่องหนึ่งเลยว่า
ศาลโลกเนี่ย
อ่า
มันจะยกตัวอย่างที่อาจารย์ได้เลิกเนี่ยได้พูดในเนี่ยนะฮะ
ครับครับครับ ครับ
มันไม่ตรง มันไม่สามารถที่จะดำเนินการได้
ครับ
ถ้าศาลโลกดำเนินการอย่างนี้ ทั้งโลกมันจะต้องเกิดสงครามโลกครั้งที่3อีก เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ศาลโลกเนี่ยเมื่อมีการตัดสินแล้วก็ยึดถือไอ้ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นที่ทำการเนี่ย
ครับ
เป็นผู้ตัดสินเนี่ยเมื่อตัดสินไปแล้ว ไทยก็ยอมรับไปแล้ว ตอนนั้น
ปฏิบัติแล้ว
ปฏิบัติแล้วทุกอย่าง
ครบกระบวนการแล้วครับ
ปฏิบัติถือว่าไปแล้วเนี่ยไม่มีอายุความหมดเพราะถือว่าศาลได้สั่งแล้วว่าให้เป็นอย่างนี้
ครับ
แต่เมื่อมูลเหตุของคุณเนี่ย มันเกิดขึ้นมาบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนี้ อย่างที่อาจารย์เนี่ยได้พูดเป๊ะเลยว่า
ครับ
ศาลโลกจึงมีหน้าที่ ต้องทำให้ประเทศแต่ละประเทศสามัคคีกันขึ้นมาให้มาอ่านว่าเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย ได้พิพากษาไปแล้วได้มีการดำเนินการไปแล้วเนี่ย
เออ
มาอ่านเปิดเผยให้ชาวโลกเขาฟังเลย
ครับ
ว่าได้ตัดสินอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
แล้วเป็นหน้าที่โดยตรงนะ ต้องถือปฏิบัติด้วยนะเพราะว่า จะมา หมดอายุความแบบ
แบบในชาวบ้านในประเทศ
มันไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่า มันเป็นการที่จะต้องประสานความสามัคคีให้เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ย ถ้าเขาไม่ทำเนี่ย ก็คือประเทศไทยไม่ได้ท้วง และประเทศไทยไม่ได้เรียกร้องเรื่องนี้ไม่ได้ยกตัวอย่างว่า
ครับ
ที่คุณจะต้องออกมาอ่าน เพราะว่าคุณมีสงครามภายในประเทศ แล้วคุณก็มีการอพยพมีอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เป็นมูลเหตุ
ครับ
ที่สามารถให้ชี้แจงขึ้นมาได้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้ ไอ้รุ่นที่ตัดสินน่ะมันอาจจะเข้าลงไปแล้ว
ครับ
แต่ไอ้รุ่นใหม่ไม่รู้แต่ว่าไอ้คดีเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันต้องเก็บไว้
ครับ
นะศาลโลกจึงมีหน้าที่ออกมาอ่าน
ครับ
เพื่อให้ชาวโลกเขาได้รับรู้อย่างที่อาจารย์ได้พูด
ครับ ครับครับ นี่คือปัญหาผมรู้บอกว่าวันนี้หาเรื่องให้เขาอธิบายพออธิบายเสร็จถ้าสมมติว่าต้องให้เขาก็ยกให้เขาไปรัฐบาลก็ไม่ได้
ครับ
ผมว่าสรุปแล้วเนี่ยในเรื่องนี้อาจารย์ฮะ
ผิดอะไร
ครับ
ผมว่า มันจะต้องสรุปแล้วว่า มันจะต้องแบ่งเค้กกัน เวลานี้ ผมว่าไม่ได้เจรจา ในการจะขึ้นศาลในการจะตัดสินเรื่องนี้หรอก ผมว่า ไม่มีที่เอาศาลมาเกี่ยวข้องมีการประชุมนั่นนะ
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันน่ะอีกกลุ่มหนึ่งกำลังแบ่งเค้กอยู่
ครับ
ผมถามแทนประชาชนได้ไหมว่าเขาตั้งใจจะไปสมยอมกันใช่ไหม
ผมตั้งคิดว่าอย่างนั้นน่ะ ผมคิดเองนะฮะ
ครับ
คิดว่ามันเป็นอย่างเงี้ยถ้าไม่เป็นอย่างนั้นทำไมไม่ต้องเลือกสมัยยุบสภาด้วยล่ะ
ครับ
ครับอืม
ทำไมไม่ทำตั้งแต่สมัย ยังมีอำนาจอยู่อะ
ครับ
เวลานี้ไปเจรจาเหมือนกับรักษาการนะอำนาจไม่มีนะ
ครับ ครับ
ท่านเป็นสวท่านรู้ดิ
ครับ
เวลานี้รักษาการเนี่ยไปสั่งการทำอะไรไม่ได้เพียงแต่ว่ากำกับดูแลงานที่ ต้องทำงานเท่านั้นเอง
คือท่านต้องดูนะครับว่าไอ้เคสเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนจะยุบสภาไม่กี่วัน
ครับ
ฮะ
อ่า
ไม่กี่วัน
ทำไมไม่ทำก่อน
ก็ จะใช้เป็นเงื่อนไขในการหาเสียงไง
นี่ไงฮะ
แล้วก็จะสร้างความชอบธรรมว่าโอเคมันชอบธรรมแล้วล่ะ
นี่ไงฮะ
แล้วก็มีการ ดูถ้าไปฟังดีๆอยู่เขามีการยับถึง MOU ไอ้43 นั่นนะ
43 ใช่ใช่ครับ
ใช่
เขามียับเหมือนกันว่าให้ไม่ใช่ความผิด
ใช่ครับ ครับ
ก็เหมือนกับผมยกตัวอย่างให้ฟังอ่ะเอาของง่ายๆสนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
กับสนามบินดอนเมือง
ครับ
ในชวนหลีกภัยในสมัยก่อน พันเอกวินัยสมพงษ์ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ส่วนคมนาคม
และได้มีเสนอเรื่องนี้ว่าถ้าหากมีการสร้าง หนองงูเห่าขึ้นมา จะต้องใช้สนามบินสองสนามบิน ปรากฏว่า นายทักษิณยกเลิก ปฏิวัติ ก็ไม่ใช้ ก็ยกเลิกว่าเป็นสมัครศูนย์ทรเวช แกก็ยังดีน่ารัก
ครับ
แกก็ให้มาใช้สนามบินภายในประเทศ พอนายอภิสิทธิ์มายกเลิกอีก นายอภิสิทธิ์เนี่ยทำลายพรรคตัวเองนะ ทำลายไอ้คำสัญญา
ครับ
นะแล้ว ท่านผว.ลองคิดดูนะ
ครับ
ท่านเห็นไว้ว่า ท่านอยู่3 ปีเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย สนามบินดอนเมืองเนี่ย ใช้งบประมาณรักษาแค่รักษานะฮะ
ครับ
100 กว่าล้าน แล้ว3 ปีที่ท่านอยู่อ่ะกี่พันล้านเสียฟรีๆไปโดยไม่ได้ใช้สนามบินเลย แต่เงินที่บูรณะรักษาของในสนามบินดอนเมืองเนี่ย ทำไมไม่เอามาใช้ผมยกตัวอย่างง่ายๆแค่นี้
ครับ
ยังทำไม่ได้เลยแล้วขาวิหารจะทำได้ไหม ก็ทำได้ต่อเมื่อ เค้กจะแบ่งกันแล้วแล้วจะลงตัวกันหรือไม่พันธมิตรจะหยุดประท้วงหรือเปล่า
ครับเพราะฉะนั้นถ้าโดยหลักที่พี่น้องประชาชนตั้งคำถามมาก่อนเข้ารายการเนี่ยว่าหนึ่งเราไม่ต้องไปก็ได้
ตรงนี้
ซึ่งท่านสวก็ตอบว่าไม่ต้องไปก็ได้อันที่
ครับ
ถูกต้อง
สองคือ แล้วการตัดสินตีความอะไรก็ไม่ได้อยู่อำนาจที่ศาลโลกต้องดำเนินการ
ใช่
แต่เพราะว่าเขาต้องการไปสมยอมกัน ต้องการจะไปรับรองว่า
ทำไมไปต้องเลือกต้องยุบสภาด้วยล่ะ
ก็ดูแล้วนะครับมันมีวาระที่มันซ่อนเร้นอยู่นะครับประชาชนก็ต้องช่วยกันดูตรงนี้หน่อยนะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะตั้งข้อสังเกตว่าอย่างนั้นว่ามันไม่น่าจะไปอ่ะ
ครับ
นะครับ
มันเป็นหน้าหาเสียงถ้ายุบสภาปล่อยรัฐบาลหน้าเขาทำ
ครับ
แต่นี่ไปจัดการซะเองในทั้งที่หน้าที่หมดแล้ว
ทีนี้ถ้าประชาชนครับ
คือวันนี้มันมีปัญหาอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ในฐานะที่เราผมก็ตามเรื่องการเลือกตั้งมาตลอดนะครับมาเติบโตมาจากองค์กรกลางเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ประชาธิปัตย์ ระวังมากที่สุดก็คือว่าวันนี้ถ้าไม่แก้ปัญหาเรื่องข่าว